สวัสดีค่ะ Hej svenska by Nai Sweden ค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของ adverb นะหรือค่ะหรือ หรือว่าคำวิเศษนะครับเพื่อนๆขาคลิปนี้ก็จะคุยกันเรื่อง Satsadverb Satsadverb นะคือคำ คำว่า inte นั่นเองที่คำคำที่ใช้บ่อยคือคำว่า inte นั่นเองนะจะจัดอยู่ในกลุ่ม Satsadverb นะครับเพื่อนๆขาเนาะ ในก็เอาข้อมูลมาจาก Form i fokus del A นะครับเอามายาวๆมาเลยเนาะ Satsadverb är ord som bestämmer hela satsen ก็คือ Satsadverb เนี่ยเป็นคำที่กำหนด เป็นคำที่กำหนดทั้งประโยคนั่นเองนะคือถ้ามีคำว่า inte มาเนี่ยประโยคก็จะเปลี่ยนทันทีนะจากประโยคบอกเล่าปกติถ้ามีคำว่า inte ก็จะเป็นประโยคปฏิเสธไปเลยนะนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆขาเนาะก็คือจะมีความหมายก็จะเปลี่ยนไปทั้งประโยคเลยถ้ามีคำกลุ่ม Satsadverb เข้ามาเอี่ยวนะเพื่อนๆขาเนาะ เอาอันนี้คือตัวอย่าง Satsadverb นะครับเพื่อนๆขาเนาะก็คำคำว่า inte ก็คือคำที่ใช้บ่อยแล้วก็เจอบ่อยนะคือแปลว่าไม่เนาะ inte แปลว่าไม่นะเพื่อนๆขาเนาะ knappast หรือว่า knappt ก็คือแปลว่าแทบจะไม่เนาะแทบจะไม่ bara เนี่ยคือแปลว่าเท่านั้นหรือว่าเพียงอืม nog แปลว่าเพียงพอ väl แปลว่าดีอยู่อธิบายยากไม่รู้ผ่าน tyvärr แปลว่าน่าเสียดาย gärna ก็คือแบบว่า โอเคได้โปรดนู่นนี่นั่นนะ gärna เหมือนเขาเขาบอกว่าอ่า vill du ha vill du ha kaffe gärna ก็โอเคโอเคเอา แปลไม่ถูกเหมือนกันเนาะ kanske หรือว่า kan kanske ก็คือแปลว่า อาจจะเนาะ Möjligen möjligen นี่แปลว่าอืมเป็นไปได้หรือเปล่านะเดี๋ยวสักครู่นะ อืมอาจจะบางอ่า kanske นี่บางที่ möj möjligen เนี่ยอาจจะนะเพื่อนๆขาเนาะ อาจจะนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อนๆขานะ ก็คือคำเหล่านี้แล้วกันนะคำเหล่านี้ก็คือจะจัดอยู่ในประเภทของ Satsadverb Satsadverb นะเพื่อนๆขาเนาะ อ่าถ้าเป็นอ่าเขาเรียกอีกอันหนึ่งคือเพื่อนๆจะต้องอ่าเขาเรียกอ่าถ้าเราไปเรียนในเรื่องของการแต่งประโยคนะก็คือจะเรียกว่า Satsadverbial Satsadverbial ก็คืออันนี้คืออ่าประมาณนั้นนะเพื่อนๆประมาณตัวเดียวกันนะเพื่อนๆขาเนาะก็คือ Satsadverbial ถ้าเพื่อนๆได้ยินก็คือ Satsadverb ที่มีคำว่า inte นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ เอาเราเรามาดูอ่า placering ก็คือตำแหน่งเนาะตำแหน่งเนาะตำแหน่งอันนี้ก็ก็คือจะแยกออกเป็นอ่ะ huvudsats ก็คือประโยคหลักกับ bisats คือประโยครองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก็คือมี sub s ก็คือ subject คือประธานนะประธานแล้วก็ verb หนึ่งแล้วก็ตามด้วย inte หรือว่า Satsadverb นะเพื่อนๆขาเนาะอันนี้ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเนาะอันนี้คือถ้าเป็นประโยคคำถามนะก็จะมาด้วย verb นะแล้วก็อ่า subject แล้วก็ตามด้วย inte นั่นเองนะครับเพื่อนๆขาเนาะ ยกตัวอย่างเนาะ อันนี้คือประโยคนี้คือไม่มี inte นะคือ Eva ställer blommorna i fönstret ก็คือเอวานี่คือตั้งอ่า ดอกไม้เหล่านั้นไว้ที่อ่าหน้าต่างเนาะแต่ถ้ามีคำว่า inte มาอยู่ในประโยคด้วยคือประโยคก็จะเปลี่ยนไปเลยนะ ก็คือ hon ställer inte blommorna på bordet ก็คือ หล่อนเนี่ยคือไม่ได้ตั้งดอกไม้เหล่านั้นบนโต๊ะ ก็คือเออเห็นไหมถ้ามีคำว่า inte ประโยคก็จะแปลว่าเป็นประโยคที่เชิงตรงกันข้ามกันนั่นเองนะคืออันนี้คือไม่ได้ตั้งนะอันนี้คือตั้งไว้นะเพื่อขาเนาะ ställer คือการตั้งการวางหรือเปล่านะไม่แน่ใจเนาะ อันนี้คือเป็นประโยคคำถามนะคืออันนี้คือไม่มี inte นะไม่มี satsadverb นะเพื่อนขาก็คือ ställer Eva blommorna i fönstret ก็คือถามว่าเอวานี้ได้ตั้งดอกไม้เหล่านั้นน่ะที่หน้าต่างไหม อันนี้คืออันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะประโยคแต่ว่ามีคำว่าไป inte หรือว่า satsadverb เข้ามาเอี่ยวนะก็คือ ställer hon inte blommorna på bordet นั่นเองเพื่อนขานะก็คือ อันนี้ดูนะดูอ่าก็เรียกดูตำแหน่งนะถ้าเป็นประโยคบอกเล่านะคือตำแหน่ง inte จะมา ตามหลัง verb หนึ่งนั่นเองนะอยู่หลัง verb หนึ่งนะก็คือ ställer เห็นไหมแล้วก็ตามด้วย inte อันนี้คือในประโยคหลักนะหรือว่า huvudsats นะครับเพื่อนขาเนาะ และและถ้าจะเป็นประโยคคำถามนะก็คือจะ ตามอ่า inte หรือว่า satsadverb เนี่ยจะตามหลังประธานนะครับเพื่อนขาเพราะอะไรเพราะว่า verb เนี่ยคือเราไปอ่าใช้เป็นคำถามแล้วไงคือถ้าประโยคไหนถ้าอ่าขึ้นต้นด้วย verb เนี่ยคือประโยคนั้นก็จะเป็นคำถามนะเพื่อนขาเนาะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกนิดนะคะ โอเคเรามาต่อกันนะเพื่อนๆครับถ้าประโยคไหนเป็นประโยคคำถามเพื่อนๆไปดูเครื่องหมายเห็นไหมมันมีเครื่องหมายคำถามไหมและก็คือถ้าสังเกตคือถ้าประประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำกริยานะประโยคนั้นก็จะเป็นประโยคคำถามนะครับเพื่อนๆขาเนาะ อันนี้ก็คือเหมือนกัน อันนี้คือเหมือนกันสองประโยคนี้ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนขาทีนี้เราไปดูใน ประโยค <laughs> ประโยครองหรือว่า bisats นั่นเองนะเพื่อนขานะ อันนี้ก็จะมีความซับซ้อนสักหน่อยเพื่อนๆขานะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า satsadverb เนี่ยจะมาก่อน verb นะครับเพื่อนๆขาเนาะ ก็จะมีอันนี้คือรูปแบบของมันก็คืออันนี้คือประโยครองนะเพื่อนๆขาประโยคประโยคไหนเป็นประโยครองนะก็เคยทำคลิปไว้แล้วคือประโยคนั้นจะต้องมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่า bisats อ่าอ่าประโยคอ่ามีคำนะมีคำอ่า นึกไม่ออกตอนนี้ <laughs> มีคำมีคำเฉพาะที่ขึ้นอ่านำหน้าอย่างเช่นคำว่า att คำว่า up อ่า eftersom นู่นนี่นั่นนะ bisats inledare นั่นเองนะคือจะต้องมีคำ bisats inledare ขึ้นต้นนะเพื่อนๆขาดังนั้นคือประโยคนั้นก็จะเป็นประโยครองนะ อ่าและก็ที่จะตามมาก็คือประธานนะประธาน S ก็คือประธาน subject แล้วก็ทีนี้ก็จะตามมาด้วย Satsadverb หรือว่า inte en Satsadverb นั่นเองนะแล้วก็จะตามมาด้วย verb แล้วก็ ต่อต่อไปนะครับเพื่อนขาเนาะมันก็จะมีความซับซ้อนนะในประโยคอ่า bisats หรือว่าประโยครองนะครับเพื่อนขาเนาะ เห็นไหมอันนี้คือตัวอย่างนะเพื่อนขา Jag säger อันนี้คือ jag säger นี่เป็นประโยคหลักนะเพื่อนขาเห็น att att นี่ก็จะเป็นอ่ะ sats อ่า bisats inledare นะคือคำว่า att เนาะแล้วทั้งประโยคนี้ก็จะเป็นประโยครองนะครับเพื่อนขาก็คือ att Eva inte ställer blommorna på bordet เห็นไหม อ่า ถ้าเราดูคือมันอ่าถ้าเพราะว่าตามที่เราเรียนมาคือ verb จะอยู่ตำแหน่งที่สองเสมอใช่ไหมอันนั้นอันนั้นคือใช้ได้ในเฉพาะของประโยคหลักนะเพื่อนขาถ้าเป็นประโยครองเนี่ยถ้ามีคำ Satsadverb มาอยู่ด้วยเนี่ย มันก็จะอืมยากนิดนึงก็คือจะปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือ Satsadverb เนี่ยจะมาตั้งหน้า verb นั่นเองเพื่อนขานะเห็นไหม inte อยู่หน้า ställer ก็คือ ställer คือเป็น verb นะครับเพื่อนขาเนาะ อ่าตัวอย่างที่สองคือ jag undrar om Eva inte ställer blommorna på bordet เห็นไหมอันนี้คือ jag undrar นี่เป็นประโยคหลักนะ om Eva inte ställer blommorna på bordet คือเป็นประโยครองนะเพราะทำไมเป็นประโยครองเพราะว่ามันมีคำว่า om นะ om นี่จะเป็น bisats inledare แปลว่าถ้านั่นเองเพื่อนขาเนาะ ถ้าเป็นประโยครองเสร็จเห็นไหม inte หรือว่า Satsadverb เนี่ย จะมาก่อน verb ครับเพื่อนขาอันนี้คือ ställer ก็คือ verb inte คือ Satsadverb นะหรือว่า Satsadverb นะเขาเรียกกันเพื่อนๆขานะนี่เลยค่ะเพื่อนๆขาความสลับซับซ้อนของ adverb นะครับเพื่อนขามา adverb ก็คือมีหลายประเภทมาที่ไหนได้ทำคลิปไปแล้วนะมี frågande นะก็คือเป็นเกี่ยวกับคำถามนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มี tid นะเวลาว่า tidsadverb เกี่ยวกับเวลานะเพื่อนขาเนาะแล้วก็ rumadverb ก็เกี่ยวเกี่ยวกับสถานที่นะ อ่าอย่างเช่นคำว่า här คำว่า där นู่นนี่นั่นนะและอันนี้ก็สุดท้ายก็จะเป็นอ่า Satsadverb ก็จะมีคำว่า inte เป็นต้นนะครับเพื่อนๆขานะ เอาเราจำไม่ได้แค่เออสามสี่อย่างนี้ก็คือโอเคก็คือเกี่ยวกับประเภทของ adverb ที่จริงมันก็จะลงลึกไปอีกนะแต่ว่าคือสำหรับอ่าก็ได้พื้นฐานก็เอาแค่นี้ก่อนก็ได้เพื่อนๆขาให้เรารู้ว่า adverb เนี่ยมันมีหน้าที่หลายอย่างนั่นเองนะครับเพื่อนๆขาในหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Hej då.